สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เสี่ยอ๊อด ได้มีการ โพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าการบันทึกเสียงของผู้อื่น แล้วไปเผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเป็นการกระทำ ที่เลวทรามมากๆขอประณามการกระทำที่ชั่วร้ายนี้ และไม่ต้องคิดว่า ใครจะมาดึงใคร ไปเป็นพรรคพวก เพราะ เป็นตัวของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องแกล้งโทรหาเพื่อสร้างคอนเทนต์ การที่รับโทรศัพท์ด้วย ที่เราเป็นพ่อค้า ถึงได้รับสายทุกวันนี้ ตูก็มีเรื่อง ให้คิด ให้ทำงาน มากแล้ว การุณา อย่ามายุ่ง วุ่นวายเลย จากประเด็นนี้ คุณวึงแหว่ง จึงได้มีการ โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สวัสดีเช้าที่สดใส ดอกหนึ่ง ฟาดอีเถิก เสียไม่ต้องหาพรรคพวก เพื่อ สร้างภาพเหมือนเถิก ดอกสอง เสียไม่จำเป็นโทรหาใคร เพื่อสร้างคอนเทนต์ ตามที่มาดามเถิก เอาง่ายๆ เสียบอกกูรวยแล้วเถิกไม่ต้องสร้างคอนเทนต์ ดอกสาม ด่าอีพวก จอมอัดแล้วเอาไปเผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ขอด่าด้วยคนนะ คือจันไล นักคนดีๆ เขาไม่ทำกัน ถ้าอยากจะแฉใคร ควรมีศีลธรรมบ้าง มีสติบ้างเหอะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ผมเป็นไทยมง ใครที่รู้จัก บักภาค ชีวิต วุ่นวายดีแท้ เสียบอกกูไม่น่าเลย ติ่งมันโยนความผิดให้เสียคนเดียว มันหาว่า เสียเปิดเอง ลุงบ่รู้เรื่องพะนะ จริงจ้า ดูอย่างสีราสิ แล้วเสี่ยจะรู้ว่า โลกบางใบ มันจะไหลและโหดร้าย ฮ่าฮ่าฮ่า เสี่ยบอกว่าช่วงนั้นดวงตก ฮ่าฮ่าฮ่า ตาก็พร่ามัวชั่วคราว ยืนยันค่ะ เสี่ยด่าเบาไปนะคะ อีเถิกไม่ระคายผิว ต้องให้ มุดฮีดา ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ล่ะ คบคนพาล พาลไปหาผิด ครับเสี่ย กูว่าแล้ว ค่อย จะสมน้ำหน้าเสี่ย หรือจะเห็นใจเสี่ยดีนอ ค่อยละงึด เจ้าของแล้ว อีเป็ดให้เสี่ยเลือก ระหว่างหน้าหนกโหนก กับหนวดจิ้มจิ้ม เสี่ยจะเลือกใคร หากย้อนเวลาได้ เสี่ยคงไม่ ไม่มายุ่งหรอก เรามาต่อกันที่ทางด้าน โซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แผนเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจ น่าขยะแขยงมากจริงๆ อุบาท แม้แต่การพูด การกิน การเดิน ไม่มีดีสักอย่าง เกิดมาทำไม เสียเวลาเกิด มา มีแต่ความเหี้ย แดกไปคุยไป เคี้ยวไป อย่างกับหมูหมา ไร้มารยาท ส่วนไอ้ผวย แดกข้าว แล้วยกมือไหว้ ไอ้ฝ่าย ทำเอาหน้า กูเห็นสองครั้งละ ปีก่อนแล้วนี่ ครั้งที่สอง คือจะสื่อว่า ไหว้ข้าว เป็นคนดี สำหรับอาหารมื้อนี้ ถุย ไอ้ฝ่าย คนเราถ้าทำเป็นประจำ ต้องทำทุกมื้อทุกวัน ไม่ใช่ ทำสร้างภาพ หน้ากล้อง พฤติกรรมตอแหล เหมือนกับสวดมนต์อะ สวดอยู่นั้น เน้นสวดก่อน วันหวยออก พักหลัง กูไม่เห็นสวดเลย เฮียอะไร คู่ผัวเมียจะไหล ผีเน่ากับลงผุ ขยะ สวะ ไออีกขี้คอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฉันยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเนรคุณ ทำอย่างหง ส่งแค่กา ฮ่าฮ่าฮ่า หน้ามอบรางวัล หนังหนาที่สุด ในจักรวาลให้นะ ยิ่งด่ามัน มันยิ่งกวน ส้นทรีนคน สุดจัดประหลัดขิก สองผัวเมียคู่นี้ ในทางที่ไม่ดีนะ กูจะด่าจนมันเข้าคุกอ่ะ ทำตัวแต่ละอย่าง ไม่มีอันที่ดีๆกับเขาเลยนะ ทุเรศ รับไม่ได้ ทั้งกินทั้งเคี้ยวทั้งพูด ทำตัวอุบาท รับไม่ได้ กับภาพ สองผัวเมีย ทำตัว เหมือนตัวเองเป็นคนดี แต่ข้างในเน่าเฟอะค่ะ นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ